สวัสดีค่ะ พบกับการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำวันที่ 22-26 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 สำหรับประเด็นข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ
วันที่ 22-23 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายนางสาวจารุวรรณ ขุนวัฒน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อสร้างการรับรู้ด้านการบำบัดรักษา และฟื้นฟูสภาพทางสังคมตามประมวลกฎหมายยาเสพติด ณ โรงแรมไดมอนด์พลาซ่า อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการรับรู้ ทำความเข้าใจรวมทั้งชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน ต่อผู้เสพยาเสพติดตามประมวลกฎหมายยาเสพติด ให้แก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ตอนบน วันที่ 23 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายนายมารุตพงษ์คงเขียว และนางสาววรัตยาสัตยานุมัติ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการเข้าร่วมสัมภาษณ์ คัดแยกเหยื่อการค้ามนุษย์ครั้งที่ 2 จำนวน 3 ราย ณ สถานีตำรวจภูธรจุฬาภรณ์และโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ อำเภอจุฬาภรณ์ จังหวัดนครศรีธรรมราช กรณีสถานีตำรวจภูธรจุฬาภรณ์จับกุมคนต่างด้าวสัญชาติเมียนมา จากเหตุรถบรรทุกส่วนบุคคลยี่ห้ออีซูซุสีขาวพลิกคว่ำ โดยทีมสหวิชาชีพได้บูรณาการในการคัดแยกผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ และจากการสอบถามและสัมภาษณ์ไม่พบข้อบ่งชี้ว่าเป็นเหยื่อจากการค้ามนุษย์ และการบังคับใช้แรงงานตามกฎหมาย เป็นเพียงผู้หลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมาย โดยมีผู้นำพามา วันที่ 23-24 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายนายกฤตกรเทพกูล เจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการทบทวนแผนพัฒนาจังหวัด พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 และการจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ณ โรงแรมขนอมซันไรส์รีสอร์ทแอนด์โฮเทล อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุม วันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 10:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายนางสาวจารุวรรณ ขุนวัฒน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการกำกับติดตามผลการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จังหวัดนครศรีธรรมราช ครั้งที่ 9/2565 ณ ห้องประชุมศรีวิชัยชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมพงษ์มากมณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานในการประชุม ซึ่งการประชุมได้มีการรายงานและติดตามผลการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในวันเดียวกันเวลา 13:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายนางสาวจารุวรรณ ขุนวัฒน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการ ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดนครศรีธรรมราช ครั้งที่ 9/2565 ณ ห้องประชุมศรีวิชัย ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมพงษ์มากมณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุม วันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 13:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายนายอภิเชษฐ์สุขเกษม นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมประชุมกิจกรรมติดตามและประเมินผลประสิทธิภาพโครงการ และกิจกรรมด้านการคุ้มครองแรงงานนอกระบบ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ครั้งที่ 2/2565 ณ ห้องประชุมกองคุ้มครองแรงงานนอกระบบ ผ่านโปรแกรม Zoom Meeting โดยมีนายเกษมสรรเครือเจริญ ผู้อำนวยการกองคุ้มครองแรงงานนอกระบบ เป็นประธานในการประชุม ซึ่งการประชุมได้มีการรายงานและติดตามผลการดำเนินงานด้านการคุ้มครองแรงงานนอกระบบ ประจำปีงบประมาณ 2565 ที่ประชุมได้มีการแจ้งแผนการปฏิบัติงานด้านการคุ้มครองแรงงานนอกระบบ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช